งานอิสระไม่จำกัดเวลาไม่ยุ่งยากรายได้ดี ข้อความเหล่านี้จูงใจให้ผู้เสียหายสมัครทำงานเสริมแอบอ้าง Facebook Shop นางสาวเอนามสมมุติผู้เสียหายเล่าว่าเมื่อเห็นการโฆษณาผ่าน Facebook จึงติดต่อไป หลังจากนั้นแอดมินชักชวนให้คุยผ่านทางไลน์โดยบอกว่างานนี้เป็นการกระตุ้นยอดขายได้กำไรร้อยละ 20-50 โดยให้โอนเงินเข้าสู่ระบบ นางสาวเอเริ่มโอนเงินไป 199 บาท ซึ่งได้ผลตอบแทนกลับมาจริง จึงโอนเงินเข้าสู่ระบบอีกหลายครั้ง จนสุดท้ายได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP แต่เมื่อต้องการถอนเงินแอดมินแจ้งว่านางสาวเอดำเนินการเกินกว่าเวลาที่กำหนด และบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงิน สุดท้ายจึงรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพ ระยะเวลาเกือบ 1 เดือน ความเสียหายกว่า 150,000 บาท หลังจากนั้นกลุ่มผู้เสียหายจึงนำเอกสารเข้าร้องเรียนผ่านตำรวจไซเบอร์ โดยรองผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวว่า หลังจากรับเรื่องจะต้องตรวจสอบข้อมูล ซึ่งยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างรวดเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังเตือนภัยประชาชนให้ระมัดระวังภัยไซเบอร์ในทุกรูปแบบด้วย
นะครับในเรื่องของการ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเนี่ยเราก็จะดำเนินการให้รวดเร็วที่สุดนะครับเหมือนกันทุกคดีนะครับที่เข้ามาครับผม
พฤติการของมิจฉาชีพจะใช้ Facebook แอบอ้างชื่อ Facebook Shop ชักชวนทำภารกิจเพื่อกระตุ้นยอดขาย ช่วงแรกได้ผลกำไรจริง มีตารางการลงทุนที่น่าสนใจ แต่ถอนเงินไม่ได้ เบื้องต้นพบผู้เสียหายทั่วประเทศรวมกลุ่มผ่านแอปพลิเคชันไลน์กว่า 36 คน โดยโอนเงินทำภารกิจตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,800,000 บาท รวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้ 12 ล้านบาท อุษาเอี่ยมสุวรรณ ThaiPBS รายงาน
คุณผู้ชมคะใครจะทำงานลักษณะแบบนี้จับจุดดีๆนะคะตอนแรกคุณได้เงินจริงๆแต่ได้แค่หลักร้อยจากนั้นจะชักชวนให้ลงเงินหลักแสนเพื่อที่จะหวังหลักล้านถ้าหากเจอแบบนี้มิจฉาชีพ 100% ค่ะ
อย่าพลาดแม้แต่นาทีเดียวนะครับเพราะอะไรฮะนี่คือตัวอย่างหนึ่งเราต้องขอบคุณผู้เสียหายมากๆครับที่มาร่วมรายการเขาก็จะได้คลี่ขยายว่าปัญหาเริ่มต้นเกิดจากอะไรและทางออกเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ ท่านนี้ฮะขานชื่อนะครับคุณเอครับคุณเอนั้นเสียหายไปกว่า 150,000 บาทนะครับและถือว่าเป็นแกนนำของผู้เสียหายหลายคนด้วยครับมาเป็นตัวแทนในวันนี้ครับท่านถัดไปแน่นอนนะครับเมื่อสักครู่ได้คุยกันนะฮะท่านวีรชาติศรีบุญมาครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันฝึกอบรมการดำเนินคดีชั้นสูงสำนักงานอัยการสูงสุดฮะ ท่านถัดไปครับต้องบอกเนี้ยคนนี้ต่อกรกับแอปเงินกู้ออนไลน์เป็นคนแรกๆนะของทนายความในเมืองไทยก็ว่าได้ทำมาหลายปีแล้วทุกวันนี้ฮะยังมานั่งไลฟ์ช่วยชาวบ้านกับผมอยู่เลย5 ทุ่มเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนนะฮะท่านทนายพีรพัฒน์ฝอยทองครับทนายความครับสวัสดี3 ท่านครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับ คุณ A ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเราอยากจะหาทางออกกับคุณ A รวมถึงผู้เสียหายคนอื่นด้วยวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนมาเพราะเราสูญเงินไปกว่า
ค่ะ
150,000 บาทถ้าเกิดรวมผู้เสียหายทั้งหมดแล้วนะฮะรูปแบบที่ถูกหลอกนี่รูปแบบเดียวกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะเจอกันยังไงฮะ
ก็ เริ่มแรกเลยนะคะ เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยเข้าไปในกลุ่มของพันทิป
ครับ
แล้วก็มีผู้เสียหายอื่นๆที่เราไปอ่านดู
อ๋อ
หลายๆคนแล้วก็เกิดการรวมกลุ่มเกิดขึ้น เราเป็นท้ายๆเลยแต่ว่า
ฮะ
ในลักษณะการทำงานนะคะ เขาโดนมาตั้งแต่เดือนกุมภามีนาของปีที่แล้วแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขารวมกลุ่มแต่ยังไม่มีใครที่จะออกมาเป็นข่าว
โอ้
แล้วก็ไม่มีใครที่เขาจะมาต่อสู้แบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหลายๆอย่างคือเราสูญเสียเงินไปแล้วใช่ไหมคะเราก็เอ๊ะมันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นหลายคนมาก
อืม
ก็เลยติดต่อขอเข้าที่จะไปเข้ากองปราบหรือว่าก็ ตำรวจไซเบอร์เลย
ครับ
รวมถึงนักข่าวด้วย
อา
แล้วไทย PBS เป็นนักข่าวเจ้าแรกที่เราให้ข่าว
อืม
อืม
ค่ะ ต้องขอบคุณเลยอะค่ะ
ครับ
ณตอนนี้แล้วผู้เสียหายรายอื่นๆน่ะจากที่เราก็ฝากเบอร์โทรหรือ LINE ไว้ ในพันทิป ก็มีเข้ามาเรื่อยๆมีทุกวันนับตั้งแต่วันที่เราลงไป
โอ้
ตอนนี้มี40รายแล้วค่ะ
40 คนคือว่าถูกหลอกทำภารกิจ
ใช่ค่ะคล้าย
ไปเจอยังไงฮะไปเจอใน Facebook ไปเจอใน IG แล้วเขาทำเป็นป้ายโฆษณาหรือว่ายังไงฮะ
ๆเขาเหมือนกับว่า ตอนนี้เนาะเจอใน TikTok เจอในเฟซบุ๊ก
อืม
แล้วก็บอกว่าอยู่บ้านเฉยๆอยากมีรายได้เพิ่ม โดยที่ใช้ ความรู้ทาง Social มีแค่มือถือใบเดียวก็ทำได้
อืม
เหมือนกับว่าคนที่เขาต้องการมีรายได้พิเศษเพิ่มจากงานประจำก็เข้าไปที่
ครับ
จะทำภารกิจเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อยากได้เงินเพิ่มพูดง่ายๆจาก
keyword เดิมเลย
อืม
บทเดิมเลยค่ะ
อยู่บ้านก็ทำงานง่ายทำงานได้รายได้ดีแค่มือถือหนึ่งเครื่อง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วคุยในกลุ่มไลน์ต่อเป็นกลุ่ม VIP
ไม่ค่ะเริ่มแรกชักเข้าไป ในกลุ่มของ Facebook ก่อน
ครับ
แค่
อ๋อ
เป็นแอดมินก่อนค่ะเป็นแอดมิน
ข้อความส่วนตัว
ข้อความส่วนตัวกดเสร็จแล้วก็ชักชวนเริ่มต้นแค่199 บาท
เราต้องเสียเงินเอง
ค่ะ
เสียไป ไอ้เราก็ไม่คิดอะไรมาก199 บาทก็เหมือนกับเราซื้อของใช่ไหมคะ
ครับครับ
เอาเสียไปอ้าวเข้ามาอีก15 นาทีได้เงินเข้ามาละเป็น200กว่าบาทเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% จากนั้นก็ครั้งที่1ครั้งที่2ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้ว พอครั้งประมาณครั้งที่4 <laughs> เท่าที่คุยกันในกลุ่มนะคะประมาณครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ย 1,000 กว่าบาทละคราวนี้ จะเอาคืนมาก็ไม่ได้แล้วค่ะดึงเข้าไปในกลุ่มแล้วคราวนี้
อืม
เออมีการข่มขู่ไหมฮะมีการไซโคอะไรบ้างไหม
มีค่ะ มีไซโค
ยังไงฮะ
พี่ถ้าพี่ไม่ช่วยกันทำนะ ผมก็ถอนไม่ได้มั่ง
อ
โอ้
เหมือนกดดันนะคะ
ืม
เลยรู้สึกผิดเลย
ใช่
โอนไปแล้วทำไมคุณเอทำไปทำมาเสียหายไปแสนกว่าบาทแล้วครับ
ก็เหมือนอย่างเงี้ยแหละค่ะพี่
ถูกกดดัน
ถูกกดดันมั่ง แล้วก็แบบ
อืม
ทำไม่ได้แล้วก็ เออ เดี๋ยวเอาไปเอาเข้ามานะ อีกประมาณ1เท่านะอันนี้เราก็บอกว่าอยากได้อันเก่าคืนก็พอแล้ว
อืม
ไม่อยากได้กำไร
อา
ไม่ได้ครับ เป็นระบบที่เอาไปแล้ว
อืม
อืม
ไม่สามารถทำได้ต้องทำเสร็จสิ้นภารกิจก่อน พอเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว คุณทำการถอนช้า ระบบล็อก
ทำผิดเงื่อนไขเขาอีก
อืม
ทำผิดเงื่อนไขถึงแม้จะทำถูกก็บอกทำผิดเงื่อนไข
ค่ะ อืมคือมุกเดิม
ครับ ตามรูปแบบ
มุกเดิม
อืม
ของเราแค่นี้นะ แต่ อีกที่หนึ่งคือมีการปลดล็อกอีกประมาณแสนกว่าบาท เกือบ200,000
ต้องโอนไปให้เขา
ต้องโอนไปให้เขา เราก็ไม่โอน เพราะเราคิดว่ามันไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งโดน อันนั้นถึง1,800,000เลยค่ะ
โอ้โฮ
ก็คือว่าคนที่เรารู้จักในกลุ่มนั้น
ใช่แต่
โดนไปล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท แต่มันจะมีทีมงานอีกหลายๆทีมงานค่ะ
ครับ
แบ่งเป็นทีมเป็นทีม
เป็นทีมคือเราย้ายไปอยู่ใน
ค่ะ
LINE แต่ละกลุ่ม
แต่ใช่ๆแล้วแต่ว่าผู้เสียหายกลุ่มนั้นจะโดนทีมไหน
เออ
อืม
แต่บางคนโดนไป1,800,000
ใช่ค่ะ สูงสุด1,800,000นะตอนนี้
นั้นแบบนี้ฮะเดี๋ยวขอหาทางออกให้เลยท่านอัยการครับรูปแบบที่ผู้เสียหายนี่เขาว่าเป็นตัวแทนและก็เขาต้องการที่จะเรียกร้องอยากจะให้ได้รับการแก้ไขเอาง่ายๆคืออยากได้เงินคืน
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
มีหวังไหมฮะอย่างนี้ฮะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ไม่ทราบว่าทางไทยพีบีเอสได้ทำแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นหรือเปล่านะครับ
7 ข้อสำคัญใช่ไหมฮะ
7 ข้อสำคัญไม่ทราบว่าได้ทำไว้
มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าในกฎหมายฉบับนี้ครับ ที่โอ้ทำได้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
ในข้อที่1เนี่ยเราบอกว่า ถ้าเกิดเพียงสงสัยว่าจะถูกหลอก ก็เดินไปที่สถาบันการเงินหรือโทรศัพท์ไปที่สถาบันการเงิน หรือโทรศัพท์ไปที่ผู้ให้บริการโทรศัพท์ ตอนนี้ ถ้าพูดถึงคนที่ดูแลเฟซ ดูแล Facebook ดูแลมีเดียทั้งหลาย ก็จะเป็นทั้งกสทช.
ครับ
นะครับแล้วก็สถาบันการเงินก็เป็นแบงก์ชาติ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเรารีบไปโทรศัพท์ไปเลย ว่าเราโอนไปที่ธนาคารนี้
ครับ
ธนาคารนี้ก็จะทำการลงระบบ ที่เมื่อกี้ผมได้เรียนเบื้องต้นนะ ลงระบบขึ้นเลข BRI Bank Record ID
อืม อืม
มันจะขึ้นเลข 1 2 3 4 5 พอ Bank Record ID ขึ้นพวก มันจะบอกด้วยว่า ที่ทางผู้เสียหายเนี่ยเป็นใคร มันก็จะเข้าเหตุอันควรสงสัยในข้อแรกนะครับในแพลตฟอร์มแรกก็คือเหตุอันควรสงสัย
อืม
ตัว BRI มันก็จะ spread ไปที่ธนาคารทุกธนาคารทันที
อื่นๆคือไปล็อกให้
ล็อกหมดเลย
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นต่อไปคนไอ้หมอนี่ก็จะ มาหลอกคนอื่นไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะบัญชีม้าถูกกำลังจะถูกปิดแล้ว
นะครับ ครับ
ท่านอัยการค่ะ
มันถูกปิดภายใน72ชั่วโมง
แต่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมคือจากเคสนี้เอาเฉพาะเคสนี้อย่างเดียวนะคะผู้เสียหาย30กว่าคน12ล้านบาทแต่จะเห็นปัญหาแล้วค่ะคือแต่ละคนเนี่ยอยู่หลายท้องที่ก็ไปแจ้งกระจายกระจายกันไว้ไทม์ไลน์เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน แต่มันไม่สามารถรวบรวมคดีให้เป็นคดีใหญ่ได้ภายในคดีเดียวอย่างนี้เหรอท่านอัยการคะ
ครับอันนี้
แก้ยังไงคะ
ที่คุณแป้ง แนะนำนี่ก็จะเป็นอันที่ดีมากผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันนี้ถ้ากฎหมายกลตเนี่ย กฎหมายกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เราได้เขียนกฎหมายในภาษาอังกฤษเรียกว่าหลัก civil penalty นะครับคือการดำเนินคดีแบบกลุ่ม
อืม
ตอนนี้ขณะนี้ เรื่องกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็ได้พยายามขยายความรู้เรื่องนี้แต่ผมคิดว่าที่คุณแป้งพูดเนี่ย จะต้องฝากพลตำรวจตรีนิเวศไปแล้วนะครับ
อืม
ไปแก้กฎหมายพรกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นการดำเนินคดีแบบกลุ่ม
อืม
ในกฎหมายฉบับนี้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ท่านผู้เสียหายได้พูดไว้เนี่ยครับกลุ่มผู้เสียหายทั้ง40คนก็จะไปหาทนายความ
โอ้
และท่านทนายความก็จะรวมกลุ่มเป็นเรียกว่าการดำเนินคดีแบบกลุ่มเพราะฉะนั้นก็คือไม่เป็นไรละพอขึ้นศาลศาลเขาสั่งตุ้มตุ้มตุ้มเดียว
โอ
จบ
้
อืม
แล้วเข้าไปที่แผนกคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ ทางธนาคารก็จะปริ้น BRI มาให้ทั้งหมดนะฮะกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดรวมเบิกความทีเดียวเลย
อ
อืม
เราเรียกว่า
ืม
หลัก class action นะครับ
ครับนี่ก็จะไวมากยิ่งขึ้นพอดีว่าท่านอัยการพูดถึงท่านทนายเดี๋ยวคุยกับทนายพีทแล้วกัน
ครับ
นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าคนนี้เนี่ยยังต่อต้านกับเรื่องของภัยไซเบอร์อยู่รูปแบบของผู้เสียหายที่โดนมาก็จะคุ้นเคยกันดีแต่ว่าความเสียหายที่ว่าเกิดขึ้นเนี่ย12
ครับ ครับ
ล้านบาทโอกาสในการที่จะไปเอาเงินคืนมาเนี่ยฮะ
ครับ
เราสามารถดำเนินการกับทางธนาคารได้ไหมครับ
คือเมื่อกี้ที่ท่านอัยการพูดนะครับในเรื่อง class action เนี่ยปัจจุบันมันอยู่ในวิธีพิจารณาความแพ่งนะฮะพอในเรื่องนี้มันมีทั้งส่วนของแพ่งและอาญาคือถ้าทางแพ่งเนี่ยถ้าเราดูจากเคสในตลาดนะตอนนี้ที่มันมีหุ้นหลายตัวที่มันมีการฉ้อโกงปกปิดบัญชีเขาก็มีการฟ้องกันเป็น
อืม
class action แต่ก็ไปฟ้องในเชิงของทางละเมิด
อืม
นะครับก็คือไปฟ้องทางละเมิดก็คืออันเนี้ย คือสิ่งที่มันเป็น class action กับคดีปกติต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นคดีปกติเนี่ยต่างคนต่างสืบก็คือจะปัญหาระยะเวลาของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ยืดยาวแล้วก็คดีเอกสารแต่ละคนก็จะช้านะครับแต่ถ้ามันสามารถเอามารวมเป็นคดีเดียวกันได้เนี่ยมันมีผู้เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนโจทก์เนาะก็เป็นตัวแทนคนที่คนไม่กี่คนเนี่ย3-4 คนเนี่ยคุณฟ้องแล้วก็บรรยายพฤติการเดียวกันศาลนำสืบทีเดียวไอ้คนกระทำความผิดเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นอันนี้คือที่ท่านอัยการเสนอก็เลยช่วยเสริมให้นะครับว่า
อา
ถ้าเป็นไปได้มันก็จะเร็วแต่ว่าปัญหาคือว่า ไอ้คนกระทำความผิดเนี่ยมันยังไม่รู้ว่ามันเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่ามันมีแก๊งเดียวหรือมีหลายแก๊งนะครับแต่ว่าที่ท่านอัยการเสนอเนี่ยผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าถ้าช่วยได้เนี่ยโอ้โหจะรวดเร็วมาก
คืออย่างนี้คือต้องให้ตำรวจไซเบอร์ขับเคลื่อนใช่ไหมฮะ
จริงๆมันต้องแก้ตั้งแต่ระดับกฎหมายครับตอนนี้ต่อให้เป็นตำรวจเนี่ย ถ้าในเรื่องของการฟ้องเนี่ยนะครับตำรวจก็ต้องฟ้องตามกฎหมายปกติก็ไปวิธีพิจารณาความอาญาไปอะไรต่างๆตรงนี้
อืม
มันบอกแล้วว่าถ้ามันยังไม่แก้กฎหมายมันอาจจะยังทำไม่ได้ติดขัดด้วย
อืม
ปัญหาทางกฎหมายนะครับทีนี้ถามว่าแล้วตัวผู้เสียหายเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับมาตรการที่มันเร็วสุดจริงๆก็คือว่า มันก็ต้องไปมีเรื่องของการยึดทรัพย์
อืม
นะครับของปปง.แล้วก็ขอเข้าไปเฉลี่ยทรัพย์แต่นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีพฤติการว่ามันเข้าความผิดมูลฐานก่อน
อืม
ถ้ามันไม่เข้าความผิดมูลฐานมันก็เป็นการแค่ฉ้อโกงคนต่อคนอย่างเงี้ยมันไม่เป็นความผิดมูลฐานมันต้องมีลักษณะว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าปัจจุบันในเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะท่านอัยการ ถ้าเป็นฉ้อโกงปกติมันยังไม่เป็นความผิดมูลฐานมันต้องเป็นฉ้อโกงประชาชนแต่การที่เขาโทรมาหลอกเป็นคนๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่เข้าข่าย
อ๋อ
มันอาจจะต้องมีในเรื่องของการแก้ในเรื่องของความผิดมูลฐานว่าให้ความผิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ย
อืม
ที่เป็นเรื่องของ call center อะไรต่างๆเนี่ยเป็นความผิดมูลฐานเลยเหมือนเว็บพนันน่ะ
ครับ
ถ้าพอเป็นความผิดมูลฐานปุ๊บ อายัดเสร็จปุ๊บยังคดีหลักยังไม่ต้องจบเลยนะ ยึดทรัพย์แล้วก็ ขายคืนให้กับผู้เสียหายก่อนอันนี้คือมาตรการทางการเงินคือบ้านเรามันมีทั้งมาตรการทางแพ่งทางอาญาทางการเงินมันหลายมาตรการนะครับมันต้องไปแก้บูรณาการต้องแก้กฎหมายทั้งระบบ
ค่ะ
โอ้เนี่ยถ้าเกิดกฎหมายตรงนี้แก้ได้ก็จะเร็วขึ้นอีก แต่ว่าต้องผ่านทางสภาใช่ไหมถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ได้ จะขับเคลื่อนเริ่มต้นด้วยยังไงดีฮะท่านอัยการ
ก็ตามที่ตอนนี้ที่เราทีมงานคือในพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับในมาตรา 13 เขียนไว้ว่า ให้มีคณะกรรมการ มาตรการป้องกันและปราบปราม เทคโนโลยี
อืม
คณะกรรมการนี้ก็ง่ายมากครับก็มีท่านรัฐมนตรีกระทรวงดี
อืม
มีท่านปลัดกระทรวงดีนะครับแล้วก็มีตำรวจอัยการนั่งอยู่ในนั้น ก็เข้าที่ประชุมคณะกรรมการออกเป็น แล้วก็ ร่างดราฟเสร็จ ก็ เสนอรัฐบาลเลยออกเป็นพระราชกำหนดเลย
โอ้
อ๋อ
ฮะ
แก้ active ทันที
ใช้เวลานานไหมท่านคะ
ไม่นานแต่เพียงว่าที่ตอนนี้ที่มันนานเนี่ยเพราะว่าเราอยากว่าเสนอครั้งที่สองแก้ไขครั้งที่สอง สามารถแก้ปัญหาได้ครบทั้งหมดในของปัญหาของท่านผู้เสียหายท่านนี้
ครับ
กับพวกเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรารีบเอามาดูกันว่า
ครับ
มันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง
โอ้
มันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเพราะว่าอย่างจุดอ่อนที่ผมมองที่อันดับแรกก็คือ ทางผู้บริหาร Facebook นะครับ <laughs> Facebook Thailand ก็ คุณควรจะ ตั้ง AI ให้ระมัดระวังอะไรมากกว่านี้
โอ้ให้
เออ
อันนี้ก็
ตรวจจับ
ผมว่าก็เป็นหนึ่งที่ผมเป็นข้อมูลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้อง
ครับ
ไปเรียก Facebook มาคุยละ
ครับคุณเอว่ายังไงฮะ
แล้วทีเนี้ยค่ะ อย่างผู้เสียหายรายกลุ่มเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ 40 คนหรือมากกว่านี้นะคะ แต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยค่ะเขาก็อยู่กระจัดกระจายกันไป บางคนที่เรารวบรวมได้ในกลุ่มของเรา มันก็มีแค่ เอกสารในที่เขาส่งมาทางไลน์ให้กับเรา แต่ว่าเอกสารเป็นรายบุคคลนะคะ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ที่ส่วนกลางถูกไหมคะ
อืม
มันไปกระจัดกระจายตาม สน.ต่างๆ กว่าจะเข้ามาเนี่ยมันก็นาน
อืม
นานแล้วถ้าเกิดว่าเราจะฟ้องเป็นรายกลุ่มใช่ไหมคะ ถ้าเราให้เขาส่งมาทางออนไลน์เลย แล้วเรารวบรวมแค่คนเดียว
อืม
แล้วเอาไปส่ง ที่เดียวกัน แต่ทั้งนี้มันก็อยู่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอีก ตำรวจก็จะทำงานว่า ถ้าเราอยากได้เป็นแค่จุดจุดเดียวสำหรับผู้เสียหายรายในกลุ่มเนี้ยค่ะ ฟ้องทีเดียวเลยได้ไหม
อ๋อเป็นข้อเสนอแนะจากประชาชน
ได้ไหมฮะท่านอัยการฮะอย่างนี้ฮะ
ก็ที่ท่านคุณเดียวพูดนะครับว่าตั้งแต่ตอนพูดนะ
อืม
แจ้งมาที่ AOC
ครับ
1441 AOC 1441 รับ สายทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นก็ บอกทาง AOC เลยว่าเนี่ยเป็นเคสใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วก็สามารถรวมเป็นอันเดียวกัน
ค่ะ
AOC ก็จะทำเป็นที่เดียวกัน ก็คือหน่วยงานสอท
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นคนรวบรวมมาที่เดียวกัน
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้เพียงแต่ว่าทำยังไงที่ให้ ผู้รับสาย AOC 1441 1441 นี่ไม่ใช่แค่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ คือกระทรวง DE ด้วย เพราะฉะนั้น คนที่รับสายโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ตำรวจ
อืม
อาจเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงดีเพราะฉะนั้นผมว่าเขาจะเข้าใจความรู้สึกของประชาชน
อืม
อย่างที่ท่านผู้เสียหายพูดได้ แต่ทำยังไงให้มองว่า
ค่ะ
นราธิวาสเชียงใหม่ชุมพร ทำยังไงให้รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงเดียวกัน อันนี้ก็ผมจะรับเรื่องนี้ไว้ไปพูดในที่ประชุมคณะกรรมการ
โอ้
อา
ขับเคลื่อนนะครับ
แต่
อ่ะคุณเอว่ายังไงฮะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าง อันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อนด้วย คือโทรไป1441แล้วใช่ไหมคะ1441ทำงานดีมาก เพราะว่ารับเรื่องได้ดี แต่อีก อย่างหนึ่งคือ1441รับเรื่องไว้ละ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะให้ไปที่สน.อีก
อืม
ครับ
มันเหมือน แบ็กไปแบ็กมาค่ะ
คือต้องให้สนสอบ
อ๋อ
เออ
ปากคำ
อ่า
เหมือนแบ็กไปแบ็กมา แล้วพอไปที่สน.เราจะไม่เอ่ยนะคะ แต่มีหลายสน.มากที่เป็นอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าพอไปถึงปุ๊บตำรวจออกเวรมั่งล่ะรอนายเวรคนเก่ามั่งล่ะ
อืมอืม
คนที่รับเรื่องเนี่ย ยังไม่ได้อบรมนะยังไม่ได้มีความรู้ตรงด้านนี้นะมีคนรับเรื่องเพียงคนเดียวนะ
อืม
ค่ะ
บางครั้งผู้เสียหายไป3รอบค่ะกว่าจะได้ลงบันทึก
อืม
เอาละคือความอัดอั้นตันใจของประชาชนแต่วันนี้ตำรวจไม่ได้มาเดี๋ยวจะยังไงจะต้องฝากเรื่องนี้ถึงตำรวจด้วยแต่คราวนี้ย้อนกลับมาถามทางทนายพีทหน่อย
ประจำวัน 3 รอบค่ะ
ครับ
อันนี้ดิฉันคาใจเหมือนกันผู้
อือฮึ
ครับ
เสียหายถอดบทเรียนมาว่ามักเจอ keyword ที่คล้ายกันที่ถูกหลอกคือ
อืมอืม
งานง่ายรายได้ดีมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้
ครับ ครับ
AI สามารถจับได้เลยไหมเวลาเจอข้อความลักษณะแบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนบล็อกไม่ให้เจอถึงประชาชนทำได้ไหมคะ
อืม ถ้าเป็น wording ในโทรศัพท์จริงๆมันบล็อกได้นะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเขียนให้กรองในเรื่องของการสแปมคำหยาบคายอะไรต่างๆเนี่ยขนาดเว็บบอร์ดยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นพวกนี้จริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนต้องมีการต่อสู้กันระหว่างเรื่องของเสรีภาพกับเรื่องของความปลอดภัยของประชาชน
ค่ะ อืม อืม อืม
คือถ้าเราจะไปกำหนดเขาว่าเอ้ยค่ายเนี่ยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ตอนนี้มันก็เป็นลักษณะการขอความร่วมมือนะครับเขาจะไม่ทำก็ไม่ผิด แต่ถ้าต่อไปกฎหมายบอกเลยว่าโอเคคุณต้องมีมาตรการเหล่านี้นะ1 2 3 4ถ้าคุณไม่มีคุณมีความผิดอย่างเงี้ยเขา
อืม
ก็จะต้องทำแต่จริงๆอ่ะเอาง่ายๆครับจริงๆอันนี้บอกท่านผู้ชมนะถ้าใครบอกงานง่ายงานดีเงินดีทำไมเขาไม่ทำเองครับถ้าเขาทำเองอ่ะเขาได้เงินอยู่แล้วเขา
อืม
เขาชวนญาติเขาแล้ว
ไม่มีความ นั่นแหละเขาไม่มาชวนถึงเราหรอกไอ้งานง่ายๆเงินดีๆเนี่ยมันไม่ตกมาถึงเราหรอกอันนี้ผมก็แนะนำให้นะครับแต่อย่างที่บอกผมว่าอันนี้ก็ดีผมมองว่าไม่ใช่แค่ตอนนี้ทุกคนก็มาโยนแต่ภาครัฐ
ค่ะ
ครับ
ก็เห็นใจท่านอัยการท่านตำรวจศาลทำไม่ทันผมมองว่าก็ดีก็อย่างที่ท่านบอกแหละว่าบางทีก็ต้องเรียก Facebook เรียก LINE
ครับ
คือกลุ่มเหล่านี้เขาก็มักจะอ้างว่าเป็นเรื่องของเสรีภาพอะไรต่างๆแต่ถ้าเสรีภาพมันมากระทบกับประชาชนจำนวนมากอ่ะ
อืม
อืม
ผมว่ามันก็ต้องมาคุยต้องมาสังคายนากันใหม่แล้วว่าคุณมาทำธุรกิจในประเทศคุณได้รายได้จากเราไปตั้งเยอะแ
ครับ
อืม
ต่ในเรื่องนี้ทำไมคุณไม่ช่วยเหลือ
เออ
ผมมองอย่างนี้มันอาจจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นณวันนี้ขอความร่วมมือแต่วันหน้าเนี่ยถ้าไม่ทำผมว่าหน่วยงานภาครัฐเราก็อาจจะต้องมีมาตรการลงโทษเขาบ้าง
เออเอาแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจะช่วยยกระดับนะเพราะว่าท่านอัยการก็รับเรื่องแล้วแล้วเดี๋ยวคงต้องเชิญท่านผอเนี่ยมาร่วมวงต่อไปแต่ว่าทนายพีทแน่ๆฮะ
ครับ
มาแล้วมายาวๆ
ครับ
<laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการนะฮะขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะเรื่อง
ขอบคุณ
นะฮะ
นี้ตามต่อให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ